乐园相见，欢乐无限。哇！和我一起唤醒温暖回忆。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Pak Gad นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันกับเกม HOK Server จีนเนาะซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันที่ skin นะคะ Sanrio ของตัวอั้นฉีลานะคะ แล้วก็ตัวของน้องเหยาอะเปิดให้สุ่มแล้ว ว้ายเลิศปะล่ะนี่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  อันนี้คืออั้นฉีลานะคะ หรือว่านาตาย่าเนาะ มันดูเต็มได้ไหม
引领潮流的秘诀是
ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ก็เป็น feel นี้สวยนะทุกคน แล้วก็อันนี้ที่เราจะเอานะ ใจเราอยากได้น้อง cinnamon roll นะคะ หรือว่าน้องอาย่าเนาะ หรือว่าน้องเหยานั่นเอง สวยมาก
招牌笑容的配方是甜蜜再现，美好时光不变。哇！
เลิศ นี่แหละค่ะทุกคนไปเราไปสุ่มกันดีกว่า คือความเก๋เนี่ยก็คือว่าถ้าเราสุ่มใช่ไหม มันก็จะมีโอกาสออกของในพวกนี้ใช่ไหมล่ะ ซึ่งอันนี้ก็น่ารักนะยายกรอบเนี้ย เนาะ เก๋อยู่ แต่ว่ากรอบยายเนี้ยสวยกว่าของยายคิตตี้กับไมโมดี้อะ เพราะว่ามันเปลี่ยนฉากข้างหลังด้วย ความเวอร์ความไรเนาะน้อง ซึ่งถ้าเราโชคดีอะเราอาจจะว่าเฮ้ยออกตัวนี้ก่อน แล้วค่อยเก็บแต้มที่เหลือมาแลกอีกตัวนึง อะไรอย่างเงี้ย get feel ป้าเข้าใจเรื่องยัง ก็ขอให้ดิฉันนะคะ ปัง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 เนาะ นะอุ้ยอุ้ย เริ่มเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอา 60 โลไปเลย โซะ ปึ้ง ได้ skin อันนี้มา skin ของตัวยืนหน้าล็อบบี้ แล้วก็ได้ตั๋วแรกมานะคะ ปะวะ แลกอันนี้ 88 แล้วไม่เอานะ skin อะไรก็ไม่รู้ โอเคอะ รู้เรื่อง ไปต่อ อย่าหยุดค่ะ โซะ ปึ้ง ไหนได้อะไร skin มาเลยไหม สีฟ้าเนาะ ไม่ได้อยากได้นี่ ไป โอ้ยไม่ออกจริงดีน้อง เราจะไม่แบบว่า การันต้ง การันตี การันเตอ การันแต่อะไร ไม่ใช่การันตีดิ ออกก่อนไม่ได้หรอ เอาแต้มนะคะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้น้อง ได้อ่ะได้อีกเอา สีสวยๆม่วงวะรอบนี้ม่วงไม่ทองมาเลยแล้ว อุ้ยไม่เอาไม่อยากได้เฮตัวนี้ อุ๊ย เราเอาการันตีอะไร cinnamon roll ดีกว่าเนาะ โซะ
前方到站
อ้าวมาแล้ว
云端乐园，祝您旅程愉快。
สวยมาก
云朵限定，
โอ้ย
柔软治
ใจฟู เลิศเกินน้อง เราแต้มแรกไอ้ตัวนี้ไปแล้วนะคะ คือเราสุ่มอีกไหม เผื่อฟุกเนาะ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ เอา10 โลก่อน10 โลก่อน ออกมานาตาย่า ไม่มันฟ้า ม่วง ฟ้า แล้วอีก300นะคะได้กี่โล อ่ะได้อีก5 โล ฟ้า ฟ้า เอ้ย น้องไม่ขอดีๆม่วงชมพูฟ้าเอ้ย ม่วงม่วงเอ้ย สวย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  โอ้ ฟ้าอีกแล้ว ก็เนาะ ก็เค็มดีอร่อยเลิศไง เข้าใจเรื่องยัง แต่ก็ ไม่เป็นไรอ่ะได้อันนี้มาด้วยนะคะ เก๋มากอันนี้เป็นกล่อง อะไรอะ อ๋อกล่องน้องกล่องปุ่มกดกล่องอะไรเนาะเราก็แลกเลยเนาะเพราะไหนเราก็อวยน้องสุดๆแล้วอะเราก็ ไปเลยค่ะโซะ นี่ครบเซตเวอร์ จริงๆก็อยากได้เซตในท่าวงท่าวาร์ปอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ แต่มันก็จะปึ้งเกินไปปะ อุ้ยนึกว่าเราจะ skin เดียวกับเราไม่ใช่นะคะ ไม่เป็นไร
全军出击！
อุ้ยน่ารักหมดเลยอ่ะอุ้ยนั่งแก้วกาแฟด้วย น่ารักอ่ะ
跟随心的方向，
สีฟ้าด้วยอ่ะน่ารักมาก
快乐无限。
我们的小鹿是峡谷里最漂亮、最可爱的。
อุ้ย ตั้งใจเล่นก่อนตั้งใจเล่นก่อนโวยอยู่งั้น
别打瞌睡啦！
นี่โดน cinnamon roll วิ่งชน อ้อยอ้อยอ้อย ไปข้างล่างก่อนนะคะ เพราะว่าซับฝั่งนู้นไม่มาเนาะ
大耳狗说，乐园里所有的不开心都会被它变成小甜点哦。
โดนเลยสงสารนะขอโทษนะแครี่ แต่หนูแวะไปดูกลางมาแป๊บเดียวเองนะ อุ้ยถ้าที่สุดก็สวย อุ้ยนั่นอีกแล้ว อวยเกินน้อง
谁说烦恼是个无底洞？看我用糖果悄悄把它填满。
เออ เดี๋ยวได้ขึ้นขี่หัวเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้เรื่องเหรอ
藏进记忆的味道，永远不会被遗忘。
注意注意，敌方打野赵云已经到4 了，
แต่ว่าได้อะไรนะ
得尽快找出他的位置。
ได้ชุดน้องวิญญาณมาด้วยนะ มันเขาชื่อน้องอะไรอ่ะ เราไม่รู้ชื่ออ่ะ
放轻松，被甜点拥抱的世界会像云朵一样柔软。
โดนโปกไปอุ้ย เดี๋ยวนางรูดนางรูดนางรูดเห็นไหม
哎，捕捉烦恼。
อ๋อ ทุบกูอยู่งั้น วาร์ปก่อน อุ้ยอีกแล้วอ่ะ
最特别的味道，代表最难忘的瞬间。
โอ้ย ฉันว่าฉันเสียอาการ ว่าให้อัญชีนาโดนทุบ
童年的记忆太短，长大的时间却很长。啊，去云上看看。
นี่ เลิศเกินแล้วดูท่านั่งดูท่านั่งทุกคน
成功拿下龙门7号，这波配合的很好，
เป็นนั่งชิงช้าอย่างนี้
明宝感觉连空气都变甜了。
เลิศเกินน้อง พี่ไปไหนไหมไปช่วยกลางไหมหรือยังไง
谁说烦恼是个无底洞？看我用糖果
พี่อ๋อพี่ไม่ไปช่วยกลางพี่เอาไก่
悄悄把它填满。
อุ้ยดูสิดูสิอุ้ยดูสิ น่ารักเนาะ อ้าวโดนนะน้อง โดนอีกนะน้องโดนอีกนะน้อง เปี้ยงนี่
经济反超成功，
หนึ่งแมตช์หวานๆนะคะ
对面准备好被碾压了吗？
คือหวานเลียบจูบอะพูดเลย
做出第一份云朵蛋糕的人，他住在很远的时光里。
ลองมาช่วยตีป้อมก่อน เก็บหลังป้อมไหมลูก เก็บไหมเนี่ย เออถูกต้อง
回忆是流动的天空，
อุ้ยแล้วเพื่อนออกันฉ่ำเลยอะ
放轻松，被甜点拥抱的世界
นายยายซับฝั่งนู้นไม่มากัน carry นะ carry ดอนโดนฉันเก็บไปแล้วนะเมื่อกี้
会像云朵一 样柔软。
ก็มาให้พี่ขึ้นหัวสิลูก
去云上看看。
โหคนสวย
甜蜜时刻。大耳狗说，
ระวังโดนแข็ง
乐园里所有的不开心
โอ้เกือบ
都会被它变成小甜点哦。
แล้วตอนฉันขึ้นนางกลับลงอุ้ยระวังระวังป่าลูกว้ายสุดหล่อของพี่ ได้ไหมได้ไหม นางโดนใบเนาะ
童年的记忆太短，
แล้วฉันไม่อยู่แล้วเธอทำไมเปรี้ยวจังแล้ว
长大的时间却很长。
主宰被队友成功拿下，云宝给他点赞。
อีนั่นขึ้นอีกละ
嘿，最特别的味道，代表最难忘的瞬间。
มาเดี๋ยวเลี้ยง carry ให้เกิดเลย
做出第一份云朵蛋糕的人，
เดี๋ยวเรียนอื่นค่อยว่าเนาะ
他住在很远的时光里。
วิ่งหนีเลยดิ วิ่งหนีเลยดิ
哎呀，对面真姬出了凝冰之息，他的技能附带的减速效果更烦人了。
治愈心灵。越过彩虹，与你重逢。
มาช่วยตีป้อม โอเค ไปกลางเลยค่ะสุดหล่อ
放心，被所有拥抱的世界会像云朵一样柔软。
ขึ้นพี่ปาก่อนเฮ้ยเอามันหลายรอบแล้วหลายแมตช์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 แล้ว
眼尾反蓝成功，
เมื่อกี้ก็มาลุม
对面打野估计懵了。
แคลรี่หนูอยู่คนเดียวงั้นสิพี่ใจไม่ดี
发起进攻！
ฟาชีซิงกงสี่กงสูไตหลิวลิวลิว เออเอาสิล่ะสตัน
Has been slain. Your team has destroyed a turret.
อย่ามาซ่าให้มันเยอะ
越过彩虹，与你重逢。
เอ้าแล้วปล่อย skill หนึ่งไปทางอันนั้นทำไมน่ะ เธอเข้าไปใกล้โอ้โห
这波助攻队友拿下了人头，
เอาดีนะ
灵宝感觉跟着你很安心。
ช่วยอยู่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  หนีเลยลูกเหลา เออ
回忆是流动的天空。
สตันต่อ เขมากถูกต้องลูกสาวสตัน เฮ้ยถ้าฉีดได้นะเมื่อกี้สวยเลยแหละ
灵宝注意到你的经济比对面辅助更高，他行不行啊？
มาใบ้กันอีก <laughs> แล้วเมื่อกี้นาตาย่ายืนแช่
藏进记忆的味道，
อะไรแล้วอันติฝั่งโน้นเลย
永远不会被遗忘。
เออเอาสิเอาสิ มันก็กลางโล่ให้สุดๆอะ
主宰快刷新了，可以清理一下对抗路兵线，做好准备。
哎，捕捉烦恼。
ให้โลอยู่ให้โลอยู่ มีใครจะเข้ามาไหมจะได้ผลักให้ก่อน
An ally has been slain.
สตาร์น นางฟิก เป็นไรสตาร์นผลักให้แล้วผลักให้แล้ว ถูกแคลรี่ซีดเลิศหนูซีซีให้เพื่อนพี่หนูซีซีให้แคลรี่หน่อยลูก บอลเลิศ
拿下芈月人头，节奏起。
飞。
糟，甜度超标了，
นี่ละนี่ละนี่ละ
别打瞌睡啦。
อย่าใกล้ชนะอย่าใกล้ชนะ เออ
Nice killing. Double kill.
อุ้ยนี่ไงไปกวางแล้วไปกวางแล้วไปกวางแล้วนี่แล้วก็เห็นไหมเวลาคนตายปุ๊บเรามายืนกดตรงนี้ได้
灵宝建议主宰刷新前先清理下对抗路兵线，
ปึ๊บเสกเมฆ แล้วก็ถือคาถา
提前做好准备。
เสกเมฆ
里所有人的开心
อุ้ย เปิดเสกเมฆเปิดเสกเมฆ
变成小甜点了。
ช่วยอยู่ค่ะช่วยอยู่ค่ะพักให้แล้วค่ะ นี่ เลิศปะ
糟糕，
ได้เอ็ดด้วยเหรอ
超标了。
เลิศชนะเห็นไหมล่ะ น่ารักอะ
获得强化，炮车出击。
ชนะและขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ดูมาจนถึงตอนจบนี้นะคะก็ skin คือสวยมากอะเราแบบโอ๊ยโอยอยู่งั้น Oh my god คือสวยจริงนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ